น,นี้ไม่ใช่โรครงการใหม่นะเป็นโรครงการเก่างานเก่าแล้วก็เป็นงานที่จะลดงานงานที่จะลดงานยังไงครับผมยกตัวอ,อย่างง่ายๆก็ได้นะครับเอาที่มันเป็นเรื่องข้อที่ช่วอยู่ขนาดน,นี้ผมว่าอาะไรในประเทศอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นงานที่จะลดงานถ้ากลุ่มเด็กนี้ขับรถประมาทเาดเจยวใหค้คำนึงถึงความปลอดภัยขับรถเป็นต่อความเดือดร้อนทางการจะแล้วมีการเงนินการก่อ <c oughs> ก็เขาจะไม่บานตายขนาดน,นี้ อันนี้อันนี้เป็นงานที่จะลดงานของเรานะครับช่วยชีย้แจงให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจที่ต้องปฏิบัติเข้าใจว่าเอามีโครงการอะไรครับประเด็นหนึ่งเป็นโครงการเก่าประเด็นที่2เป็นโครงการงานที่จะลดงานงานที่ลดงานคือมันเป็นพวกแคทวินโดครับเราดําเนินการาตั้งแต่เรื่องเล็กๆที่เขายังไม่ขอดเดือเราก็เรียกแก๊งผมไม่รู้ถูกผันนะครับเราก็จะมีเจอแก๊งแก๊งไม่จ่ายแก๊งกลูกตำรวจแก๊งเข้าขูาใหม่คือแก๊งใสทอง นะครับที่ที่ทำนทุบปรีแก๊งพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราตัดไปตั้งแต่พัลมหรือเริ่มตแต่ขับรถมาบาดเจ็บก่อนแล้วการแหงรถก็จะไม่เกิดนะครับแต่ผมคอยให้แนวทางการขับคเนนนบคลื่อนเดิมัแนวทางการขับเคลื่อนเดิมแล้วก็ลดการขัดแย้งระหว่างผู้ริบัติกับผู้รับแย้งโดยปรับไปเลยว่าในกรณีที่ประชาชนแย้งขับรถต่อความเด่นน,น,น,ดนั้นสคัญนัาด้วยแต่การลงโทษการฆ่าทันอะไรอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนแต่ก่อนผมว่า มันเป็นการปฏิบัติงา,านเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องใหญ่มันเป็นการแก้ปัญหาตั้งแต่เรื่องเล็กเพื่อไม่ให้ปาปปลายเป็นเรื่องใหญ่ผมว่าเรื่องนี้ผมว่าท่านผู้กับทุกคนต้องตระหนักเรื่องนี้เราได้ไม่ต้องมาปวดหัวในเรื่องใหญ่ๆนะครับไม่ต้องเสียรูปตำรวจไม่ต้องเสียเยาวชนที่จะต้องให้เข้าถลำเรื่องลงไปแลแ้วแก้ปัญหาต้อการต่อการกผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญนะครับถ้าทุกคนใส่ใจนะครับแล้วก็ให้มั่นใจในเรื่องนี้ นะประเด็นที่จะไม่บนปลายต่อไปอีกก็คือ